สวัสดีค่ะ ก็พบกับ Kru Nin อีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้ครูก็จะมาเรียนรู้นะคะ จะมาสอนให้เรียนเรียนรู้ในเรื่องของกล่องเครื่องมือนะคะ ก็คืออยู่ในส่วนตรงนี้นะคะ จะเห็นว่าบางเครื่องนะคะ ก็จะเป็นแถวเดียวแบบนี้ บางเครื่องก็จะเป็นสองแถวแบบนี้นะคะ เราสามารถเลือกมุมมองได้นะคะ โดยการคลิกสามเหลี่ยมตรงนี้นะคะ แล้วแต่ความถนัดของใครของมันนะคะ มาดูกล่องเครื่องมือหรือว่า Toolbox นะคะ จะแบ่งออกเป็นส่วนๆนะคะ ตรงนี้นะคะเรามาเราต้องเรียนรู้ให้รู้จักมันนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้จักเนี่ย เราก็จะใช้งานไม่ถนัดนั่นเองนะคะ ก็คือไม่มันอยู่ตรงไหนอันไหนนะคะ ถ้าเกิดว่ามันหายไปแบบนี้นะคะ เราเผลอกดกากบาทไป มันหายไปจะเรียกใช้ที่ไหนได้ ไปเรียกใช้ที่ Windows นะคะ หรือว่าหน้าต่างแล้วไปเลือกที่ Tool นะคะ ด้านล่างสุดตรงนี้นะคะมาดูกลุ่มเครื่องมือนะคะ เราจะดูได้ไงว่านี้ชื่อนี้อันนี้หรือชื่อนี้นะคะ วิธีการก็คือเราชี้ไปตรงเครื่องมือไหนมันจะบอกชื่อขึ้นมาเห็นไหมคะ อันนี้คือ move tool อันนี้คือ marquee นะมาดูแต่ละส่วนเลยนะคะ ส่วนแรกเลยนะคะ กลุ่มเครื่องมืออันแรกก็คือกลุ่มเครื่องมือในการเลือกนะคะ ก็ประกอบไปด้วย rectangular marquee นะคะ การการเลือกนะคะพื้นที่นะคะ การวาดเป็นรูปสี่เหลี่ยมนะคะ อันที่สอง elliptical marquee การเลือกพื้นที่เป็นรูปวงกลมนะคะ single row นะคะ การเลือกพื้นที่แนวนอนนะคะ แล้วก็ single column เป็นเลือกพื้นที่แนวตั้งนะคะ ส่วนเครื่องมือตัวนี้นะคะ เรียกว่า move tool นะคะ หรือว่าเครื่องมือในการเคลื่อนย้ายนะคะ ต่อไปนะคะ lasso นะคะ เป็นกลุ่มเครื่องมือในการวาดการเลือกพื้นที่อิสระนะคะ lasso tool polygonal lasso tool เป็นการเลือกพื้นที่เป็นจุดเป็นจุดนะคะ แล้วก็ magnetic lasso เป็นการเลือกพื้นที่เป็นแบบแม่เหล็กนะคะ ซึ่งมันจะดูดสีตามค่าสีที่เหมือนกันนะคะ ต่อไปกลุ่มเครื่องมือพื้นที่ในการเลือกนะคะก็มี Quick Select Tool นะคะ แล้วก็มี Magic Wand Tool นะคะ ต่อไปกลุ่มในการตัดภาพนะคะ ก็จะมี Crop Tool Perspective Crop Tool Slit Tool แล้วก็ Slit Select Tool นะคะ และกลุ่มเครื่องมือสุดท้ายของกลุ่มเครื่องมือนี้คือ Eyedropper Tool นะคะ Color Symbol Tool Ruler Tool Note Tool แล้วก็ Cull Tool นะคะ เป็นกลุ่มในการเลือกนะคะ กลุ่มต่อไปเป็นกลุ่มในการแก้ไขนะคะ ก็ประกอบไปด้วยนะคะ Spot Healing Brush Tool Healing Brush Tool Path Tool Constant Array Remove Tool แล้วก็ Red Eye Tool นะคะ ในการแก้ไขนะคะ ต่อไปกลุ่มคือในการวาดนะคะ ก็จะมี Brush Tool Pen Tool นะ Pencil นะคะ Pencil ดินสอเนาะ Color Replacement Tool นะคะ Mixer Brush Tool นะคะ ต่อไปนะคะ เรียกว่า Clone Stamp Tool Pattern Stamp Tool นะคะ ต่อไป History Brush Tool Art History Brush Tool นะคะ ต่อไปนะคะ Eraser Tool นะคะ ยางลบเนาะ Eraser Background Eraser Tool แล้วก็ Magic Eraser Tool นะคะ การลบพื้นที่นะคะ ต่อไป Gradient Tool เป็นการไล่เฉดสีนะคะ Paint Bucket ก็คือการเทสีลงไปในชิ้นงานนะคะ ต่อไปรูปหยดน้ำนะคะ เรียกว่า Blur Tool นะคะทำให้ภาพเบลอเนาะ Sharpen Tool นะคะ แล้วก็ Smudge Tool นะคะ ต่อไปนะคะในกลุ่มนี้ก็คือ Dodge Tool Burn Tool แล้วก็ Sponge Tool นะคะเราจะใช้เครื่องมือไหนก็เรียกใช้ได้นะคะ ต่อไปกลุ่มเครื่องมือในการในการเขียนนะคะ ก็จะมี Pen Tool นะคะ Freeform Pen Tool Add Anchor Point Tool Direct Delete Anchor Point Tool แล้วก็ Convert Point Tool นะคะ ต่อไปอันนี้คะเรียกว่า Path Select Tool Direct Select Tool นะคะกลุ่มมือในการพิมพ์ข้อความนะคะจะแบ่งออกเป็นสี่แบบก็คือ Horizontal Type Tool พิมพ์ข้อความแบบแนวนอนนะคะ Vertical Type Tool พิมพ์ข้อความแบบแนวตั้ง Horizontal Type Mark Tool แล้วก็ Vertical Type Mark Tool เป็นการพิมพ์ข้อความแบบตัวเลือกนะคะเมื่อพิมพ์ออกไปมันก็จะเป็นเส้นปะนะคะ ซึ่งรายละเอียดเราจะพูดต่อไปในบทต่อไปเนาะแล้วก็เครื่องมือ Rectangle นะคะ คือการวาดรูปสี่เหลี่ยม Rounded Rectangle เป็นการวาดรูปสี่เหลี่ยมมุมมนนะคะ หรือว่ามุมโค้งนะคะ Ellipse Tool เป็นการวาดเส้นวาดรูปวงกลมหรือวงรีนะคะ Polygon วาดรูปหลายเหลี่ยมนะคะ Line Tool วาดรูปเส้นตรง แล้วก็ Custom Shape Tool เป็นการเลือกรูปวาดแบบอัตโนมัติเขามีให้เลือกเลยนะคะ ต่อไปกลุ่มเครื่องมือ Hand Tool นะคะในการเลื่อนดูภาพนะคะ Hand Tool Rotate View Tool ในการหมุนนะคะ Zoom Tool เป็นการย่อขยายนะคะ ดูมุมมองของภาพนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะเราเรียกว่า foreground กับ background ด้านหน้าเรียกว่า foreground color นะคะ สีด้านหน้า ด้านหลังเรียกว่า background color หรือว่าสีด้านหลังนะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะนะถ้าเราจะเลือกสีอย่างเช่นเราเลือกสี foreground แล้วก็จิ้มไปที่สี foreground แล้วก็จะมี color palette foreground นะคะ ก็คือเราจะเปลี่ยนสีเป็นอะไรสมมติเราจะเอาสีแดง ก็จิ้มไปที่สีแดงเลยสีตัวอย่างจะโชว์อยู่ด้านบนนะคะ แล้วก็กดโอเคไป foreground ก็จะเปลี่ยนเป็นสีแดงนะคะ ส่วนด้านล่างเรียกว่า background นะคะ ก็คือสีพื้นหลังนั่นเองนะคะนะตรงนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ แต่ถ้าเราต้องการให้เป็นสีขาวดำนะคะ ปุ่มตัวนี้นะคะเขาเรียกว่า default foreground and background นะคะ เป็นการปรับภาพให้เป็นค่าปกติหรือว่าค่าพื้นฐานก็คือสีขาวดำนะคะ foreground จะเป็นสีดำ background จะเป็นสีขาวนะคะ ส่วนปุ่มตรงนี้นะคะนะที่เป็นลูกศรโค้งๆเรียกว่าการสลับสีนะคะ ระหว่าง foreground กับ background นะคะสามารถเลือกตัวนี้ได้นะคะ ส่วนด้านล่างนะคะนะเป็นกลุ่มกับมุมมองนะคะ edit in quick mark mode นะคะ แล้วก็ปุ่มมุมมองในการดูภาพนะคะ change change screen mode นะคะ เราจะไม่ค่อยใช้เนาะนะทั้งหมดนี้นะคะเราเรียกว่า Toolbox หรือกล่องเครื่องมือนะคะ ต้องเรียนรู้ภาษาอังกฤษเยอะๆเนาะนะไม่รู้อันไหนชี้ไปเลยนะคะ ชื่อมันจะขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ